เปิดโผ 5 ดาวซัลโวซาอุดีโปรลีก หลังผ่าน 18 นัดอัปเดต 5 ดาวยิงฟอร์มร้อนแรงในซาอุดีโปรลีก 2024 25 หลัง 18 นัดใครคือตัวเต็งดาวซัลโว ไปดูกันอันดับ 1 คริสเตียโน โรนัลโดของอัลนาสเซอร์วัย 39 ปียิงไปแล้ว 15 ประตูทั้งลูกยิงไกลสุดสวยจุดโทษเฉียบขาด และจังหวะสำคัญที่พลิกเกมเขายังคงเป็นราชาแห่งสนามสมกับฉายาซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอันดับ 2 คาริม เบนเซม่าของอัลอิตติฮัดวัย 37 ปียิงไปแล้ว 13 ประตูพร้อม 5 แอสซิสต์กองหน้าที่ครบเครื่องเปลี่ยนทุกโอกาสเป็นประตูพร้อมจ่ายบอลอย่างเหนือชั้น พ้นอันดับ 3 อเล็กซานดาร์ มิโตรวิชของอัลฮิลาลวัย 30 ปียิง 12 ประตูจาก 13 นัดกองหน้าสายพลัง ที่มีลูกกลางอากาศ เป็นอาวุธลับทุกการโหม่งคือฝันร้ายของกองหลังอันดับ 4 มาคอส ลีโอนาร์โดของอัลฮิลาลวัย 21 ปียิงไป 12 ประตูด้วยความเร็วความคล่องตัวและสัญชาตญาณจบสกอร์ทำให้เขาเป็นหนึ่งในแข้งที่น่าจับตามองที่สุดในลีกอันดับ 5 จอร์จ เควิน เอ็นคูดูของดามัควัย 29 ปียิงไปแล้ว 10 ประตูปีกจรวดที่พร้อมฉีกแนวรับทุกเมื่อและการจบสกอร์ที่แม่นยำทำให้เขาเป็นอาวุธสำคัญของทีมนี่คือ 5 ดาวยิงที่ฟอร์มแรงที่สุดในฤดูกาลนี้คุณคิดว่าใครจะคว้าดาวซัลโวไปครอง คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย